รู้สึกวันนี้จะมาได้เท่านี้ คูณสองอุ้ยสามพันเฉย อุ้ย ห้าพันอุ้ย นึกว่าจะได้แค่นี้ก่อนลงปิดสวยอีกแล้วอ่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่ได้เพื่อเชิญชวนให้เล่นการพนัน หรือแนะนำให้เล่นตาม เด็กที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ ก่อนที่จะรับชม พี่หมูฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องพี่หมูเหล่ท่อนะครับ ยิ่งสาวๆนะยิ่งชอบเลย อย่าลืมนะ
อันนี้ก็ว้าวุ่นเลยสิ เราก็เล็กซะด้วย แต่เราก็บอกว่าเราก็สู้อยู่แหละ แล้วก็ สู้ขัดใจอะเนาะ อ่ะ Fruit Party อาจจะเป็นเกมสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับ เพราะพี่ต้องไปทำธุระก่อน แล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่วันจันทร์หน้านะ จะมานำไลฟ์สดให้ทุกคนเลย แล้วจะทำคลิปลงเยอะๆนะครับ ขอบคุณที่สนับสนุน และกดไลค์กด subscribe รอไปเลย เป็ดต่ำสุดบาทเดียวนะคะค่ายนี้ วันนี้แป้งหายไปไหนมาห้าวันนี้คอเสื้อขาวจัง อ่ะแป้งเก็บแรงไว้ค่ะ อ๋อ คอเสื้อ เอ้ย เสื้อก็เสื้อสีดำทำไมคอเสื้อขาวจัง งงเหมือนกันนะ หมุนนอกก่อนแล้วกันนะ อีกสิบนาทีนะฮะ มามามา ขอเกมกันได้นะครับ สวัสดีครับไวร้าย กดไลค์ ฝากกดไลค์ กด subscribe ช่องพี่หมูไว้ด้วยนะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนเลยนะครับ ขอบพระคุณทุกคนที่ที่ติดตามกันเสมอนะครับ อย่าลืมกด subscribe ไว้ ยังไงมาเจอกันอาทิตย์หน้าวันจันทร์นะครับ อาทิตย์นี้ไม่ว่างนะฮะ เจอกันอาทิตย์หน้าวันจันทร์ทุกเวลาห้าโมงเย็น และไล่ดูคลิปเก่าๆให้พี่ด้วย และอย่าลืมเล่นอย่างมีสตินะทุกคน เจอกันอีกทีวันจันทร์เลยเหรอคะ ใช่ พอดีพี่ไปทำงานต่างจังหวัดค่ะน้องเปียว ไม่ได้ น่าจะไม่ได้ทำ YouTube อาทิตย์หนึ่งเลย คิดถึงทุกคน ขอให้ทุกคนสู้ๆ เป็นกำลังใจในการทำงานให้ทุกคนเพื่อครอบครัวนะครับ ให้ประสบความสำเร็จทุกคนเลย มีอะไรปรึกษาพี่หมูได้ แอดไลน์ไปเลย แอท พี อี อี เอ็ม ยู นะครับ นัดเจอไหมล่ะ เอาไหมล่ะ สักรอบไหมล่ะ อ่ะหมุนนอกไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ ดูทรงแล้วเกมนี้ คอเสื้อขาวไหมจ้าวันนี้ คอเสื้อขาวยัง ขาวไหม ไม่เป็นไรพี่เปียวยังเจอหนูในทุก ไฟวันค่ะ คืออะไร เป็นกำลังใจให้นะครับพี่หมูขอบพระคุณทุกคนมากครับ น้องเปียว และเป็นกำลังใจทุกคนเช่นเดียวกันนะ ทำเพื่อครอบครัวไม่มีผิดหวังแน่นอน มีไฟกันทุกคนดูแล้ว เป็นคนดีกันทุกคนที่ติดตามพี่ เอาละ ขอลองซื้อฟรีเลยแล้วกัน ไหนๆน้องเขาก็แนะนำละ เบ็ดสิบ ฟุตบอดี้ พิมพ์อย่างเป็นพิมพ์อีกอย่าง พิมพ์อย่างแป้นพิมพ์อีกอย่างเป็นกำลังใจ มา Fruit Party คูณจะมาไหม ถ้าคูณเยอะยิ่งแตกฮะเกมนี้ คูณมาสวย พิมพ์ทุกๆวันมันขึ้นไฟอ๋อเหรอ เอ้ย โอเคนะโอเคนะ คูณมาอีกสวย มา เจ็ดร้อยโอเคคืนทุนหน่อยเออแปดร้อย ได้อยู่ คืนเกือบคืนทุนอยู่ bye bye นะพี่หมูเจอกันใหม่วันจันทร์ครับครับน้องการเป็นกำลังใจให้นะครับน้องการก็สู้ๆนะ ตั้งใจทำงานนะครับมีอะไรปรึกษาพี่หมูได้ทุกเรื่องนะรู้เปล่า สู้ๆกันเลยทุกๆคนเลยไม่ใช่แค่น้องการนะครับ โอเคคืนทุนครับ เอาใหม่เอาใหม่ ถือว่ายังไม่ค่อยดีคืนทุนเฉยๆเราไม่พอใจหรอกครับ เราไม่พอใจแค่คืนทุนหรอกค่ะ เราต้องการกำไร ไป สวัสดีค่ะบ๊ายบายน้องเปียวอีกห้านาทีครับยังไม่ไปครับ ขอขอวัดกับเกมนี้ให้จบให้รู้แล้วรู้รอดก่อน ขอให้พี่หมูเดินทางปลอดภัยค่ะวันจันทร์เจอกันนะคะขอบคุณน้องแอมครับ ขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทุกวันเลยนะฮะ ขอบคุณน้องการเจ้าแม่การรถไฟ กำไรละนิดหน่อย น้องเปรียวน้องเจ้าแม่การรถไฟน้องแพรวน้องปัทมา อ่านถูกป่ะไม่รู้นะ และพี่ๆทุกคนนะครับบ๊ายบายค่ะยังไม่ไปค่ะอีกห้านาทีขอวัดกับเกมนี้แป๊บ บ๊ายบายค่ะบ๊ายบายล่วงหน้าบ๊ายบายล่วงหน้าครับ อีกห้านาทีเท่านั้น ห้านาทีดูดิว่าจะแตกได้ไหม ไหนๆก็เหลือห้านาทีแล้วทุกคนเพิ่มเบ็ดสู้เลยดีกว่าไหม ยังไม่ค่อยแตกนะ ยังไม่ค่อยแตกนะ ยังไม่ค่อยแตกยังไม่ค่อยแตก มา ไหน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 ละ ขอลองเบ็ดยี่เลยแล้วกันซื้อที่สองพัน ค่ายนี้ซื้อไม่แพงมากนะเบ็ดบาทซื้อร้อยเดียวเอง ก็เลยอยากลอง เบ็ดยี่เลยนะ คูณสองสวย ขอร้องขอร้อง อย่าหยุดร้อง อืม อืมไหลไป ไหลไปอีก ต้องลุ้นให้ไหลเยอะๆฮะ อืม โอเค เพิ่งหมดดิลูก ถ้ามันไหลต่อเนื่องอะแตกแน่ แต่ถ้าไม่ต่อเนื่องก็ อาจจะไม่แตกเกมนี้ พันสองโอเคไปอีก ไปอีก รอบท้ายโอ้ โอ้โหเฮ้ยแม่งกินว่ะ แม่งกินว่ะเฮ้ย อีกสักรอบ มา อืม ดาว รู้สึกวันนี้จะมาได้เท่านี้ คูณสองอุ้ยสามพันเฉย อุ้ย ห้าพันอุ้ยนึกว่าจะได้แค่นี้ก่อนลงปิดสวยอีกแล้วอ่ะ ห้าพันสี่ โอ้โหซื้อไปสองพันครับ ห้าพันหนึ่งห้าพันสี่แล้วเอาเอาเอาสามรอบขออีกเน้นๆหมื่นไป หมื่นไปหมื่นไป อย่าไปย่อง มาช้าแต่ก็มานะ มาช้าแต่มานะไหลอีก มาช้าแต่มานะขอร้องละอีกทีอุ้ยคูณเต็มโอ้เจ็ดพัน อุ้ยไปอีกหัวใจมาเออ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 ขอบคุณอีกขอบคุณอีกโอ้โห ก่อนลงอีกแล้วอ่ะ สวยงามไงสวยงามมา ขึ้นไปเจ็ดพันวันนี้ โอเคครับเจ็ดพันสี่ร้อยหกสิบซื้อไปสองพันกำไรมาเท่าไหร่ กำไรมาห้าพันสี่ สวยใครไปลองดูนะ ขอบคุณที่ขอเกมนี้มาครับแตกฮะ โอ้ เกือบลงไลฟ์ก่อนแล้วไหมล่ะดีนะบอกวัดอีกสักรอบหนึ่งต้องใจถึงหน่อยเล่นสล็อต แตกครับผมโอเคใครจะตามไปลองดูนะฮะไปไปเล่นเวลาใกล้เคียงพี่หมูต้องมีคนแตกตามอย่างน้อยห้าในสิบคน ห้าในเต็มสิบมีแน่ ไม่อยากเล่นเองให้พี่เล่นให้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอเจอกันได้ทุกวันจันทร์อังคารพฤหัสศุกร์ เวลาห้าโมงเย็นแต่ว่าอาทิตย์นี้พี่หมูอยู่แค่ วันอ่า ถึงวันนี้นะฮะเจอกันใหม่ประมาณจันทร์หน้าเลยนะครับ